สายตาที่ไม่ควรเกิดขึ้นระหว่างน้องสามีกับพี่สะใภ้ คืนฝนพรำคืนนั้นทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อความลับที่ไม่ควรถูกเปิดเผย กำลังจะพังทลายครอบครัวทั้งบ้าน รอยสายตาที่ไม่ควรเกิดขึ้นระหว่างน้องสามีกับพี่สะใภ้ ฝนโปรยลงมาเบาๆคล้าวกับลมเย็นที่พัดผ่านหน้าต่างห้องรับแขก กลิ่นดินชื้นอบอวลลอยเข้ามาทำให้บรรยากาศอึมครึมยิ่งกว่าเดิม เธอนั่งกอดอกบนโซฟาแสงไฟสลัวจากหลอดไฟเก่าทำให้เงารอบตัวดูบิดเบี้ยว หัวใจของเธอเต้นแรงอย่างไร้เหตุผลทั้งที่บ้านเงียบสนิท เสียงฝีเท้าหนักเบาดังแผ่วจากบันไดไม้ด้านหลัง ทุกก้าวเหมือนกดลึกลงในอกของเธอ เขาเดินเข้ามาเงียบๆช้าๆสายตาที่ทอดมองมาไม่เหมือนครั้งไหน มันไม่ใช่สายตาของน้องสามีที่ควรมีต่อพี่สะใภ้ ดวงตาคมเข้มจ้องตรงไม่หลบเลี่ยงราวกับแสงไฟทั้งห้องรวมตัวอยู่ที่เธอเพียงคนเดียว เธอขยับตัวเล็กน้อยรู้สึกเหมือนโซฟาที่นั่งอยู่กลายเป็นกับดัก อากาศในห้องหนาวแต่เหงื่อซึมบนฝ่ามือของเธอกลับร้อนจัด กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆจากเสื้อผ้าเขาลอยมาแตะจมูก ใกล้เกินไป เสียงหัวใจของเธอชัดจนเหมือนจะดังออกมานอกร่างกาย เธอหันหน้าหนีไปทางหน้าต่างแต่แสงฟ้าผ่าที่แลบขึ้นกลางฟ้าก็สะท้อนเงาของเขาบนกระจกชัดเจน ร่างสูงยืนอยู่เพียงไม่กี่ก้าว เงานั้นทาบทับบนตัวเธอราวกับจะกักขังไม่ให้หนีไปไหน สายตาของเขายังคงไม่เปลี่ยน เย็นชาแต่เต็มไปด้วยแรงกดดันที่ทำให้เธอหายใจไม่ทั่วปอด เขาก้าวเข้ามาอีกก้าว พื้นไม้ลั่นเสียงแผ่วแต่ในความเงียบมันกลับดังจนเส้นประสาทเธอสถาน เธอเผลอกำชายเสื้อของตัวเองแน่นจนเล็บจิกผิว ในหัวว่างเปล่าแต่หัวใจกลับส่งเสียงโครมคราม แล้วในวินาทีนั้น สายตาที่ไม่ควรเกิดขึ้น ก็ประสานเข้ากับสายตาของเธอโดยตรง เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเหลือเพียงความเงียบอันอึดอัดและแรงสั่นสะเทือนในอก ริมฝีปากของเขาเผยเล็กน้อยแต่ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา มีเพียงลมหายใจหนักๆที่ร้อนวูบเข้ามากระทบผิวแก้มเธอ เธอขยับถอยหลังโดยไม่รู้ตัว แต่โซฟาแคบเกินไป หลังของเธอกระแทกกับพนักพิงอย่างแรง เสียงดังสะท้อนในห้องเงียบงันราวกับสัญญาณเตือนที่ไม่มีใครได้ยิน สายตาของเขายังคงตรึงเธอไว้แน่น จนเธอไม่แน่ใจว่าเป็นเขาที่ก้าวเข้ามาใกล้ หรือเป็นเธอที่ถูกแรงดึงดูดบางอย่างลากเข้าไปในเงื้อมืดนั้นเอง รอยสายตาที่ไม่ควรเกิดขึ้นระหว่างน้องสามีกับพี่สะใภ้ เสียงฝนที่กระหน่ำแรงขึ้นข้างนอกบ้านกลายเป็นฉากหลังที่ยิ่งขับความอึดอัดภายในห้องให้หนักหน่วงกว่าเดิม เธอกระพริบตาแรงๆหวังให้ภาพตรงหน้าจางหายไป หวังว่าสายตาที่กำลังจับจ้องมาจะเปลี่ยนเป็นสายตาแบบพี่น้อง แต่มันไม่เปลี่ยน ดวงตาคู่นั้นยังคงทิ่มแทงเหมือนตะปูที่ถูกตอกลงบนไม้ทีละตัว ไม่มีความลังเล ไม่มีความเกรงใจ กล้ามเนื้อบนใบหน้าของเธอตึงเครียดจนแทบเจ็บ ริมฝีปากสั่นโดยไม่รู้ตัว แต่ไม่กล้าเปล่งเสียงใดออกมา ความเงียบกดทับจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองดังในหู ตุบตุบตุบ ทุกจังหวะคือความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้น เขาโน้มตัวลงช้าๆ เงาสูงใหญ่บดบังแสงไฟสลัวเกือบหมด กลิ่นน้ำหอมผสมกลิ่นฝนชื้นติดเสื้อผ้าของเขาหนักขึ้น อบอวลจนร่างกายเธอสั่น เธอรีบเบี่ยงตัวหลบ แต่แผ่นหลังยังติดกับพนักโซฟาแน่น ไม่มีที่ว่างสำหรับการถอย ปลายนิ้วของเขาเลื่อนมาวางบนพนักพิง กั้นเส้นทางหลบหนีอย่างสิ้นเชิง เสียงเล็บขูดเบาๆบนไม้เก่าทำให้เธอขนลุกซู่ เธอสูดลมหายใจแรง พยายามเรียกสติกลับมา นี่คือบ้านไม่ใช่ที่เปลี่ยว นี่คือครอบครัวไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่ความจริงตรงหน้าโหดร้ายกว่าคำปลอบใจใดๆ เธอหันกลับมาสบตาเขาอีกครั้ง เพียงเสี้ยววินาทีโลกทั้งห้องหมุนวน เหมือนถูกดูดลงไปในบ่อน้ำลึก ไม่มีเสียง ไม่มีอากาศ มีเพียงแรงกดดันที่บีบหัวใจจนเจ็บแปลบ ริมฝีปากของเขาขยับ เสียงทุ้มต่ำเล็ดลอดออกมา พี่รู้ใช่ไหมว่าผมมองพี่มานานแค่ไหน เธอตกใจจนหายใจสะดุด ร่างกายแข็งทื่อเหมือนรูปปั้น ประโยคสั้นๆนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจ เลือดไหลเวียนรวดเร็วร้อนวาบขึ้นใบหน้า เธออยากปฏิเสธอยากลุกหนี แต่ร่างกลับไม่เชื่อฟัง สายตาคมยังคงเผาไหม้ ไม่ใช่เพียงการมองแต่เหมือนการยึดครอง ดึงเธอเข้าไปในวังวนที่อันตราย เสียงฝนด้านนอกดังเหมือนกลองรัว ย้ำเตือนว่าทุกวินาทีที่ผ่านไปเธออาจพลาดสิ่งที่ไม่ควรพลาด เธอพยายามเปล่งเสียง แต่คอแห้งผากจนมีเพียงเสียงกระซิบเล็กน้อย หยุดอย่ามองแบบนั้น เขาไม่หยุด กลับยิ้มมุมปากเล็กน้อย รอยยิ้มนั้นไม่ใช่ความอ่อนโยน แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความท้าทาย เขาก้าวเข้ามาอีก ระยะห่างหายไปจนแทบไม่มีช่องว่างให้ลมหายใจของเธอไหลเวียน เธอกดเล็บลงบนต้นขา ความเจ็บเล็กน้อยคือสิ่งเดียวที่ยืนยันว่าเธอยังควบคุมตัวเองได้ ยังไม่ถูกกลืนหายไป ดวงตาเขายิ่งใกล้ จนเธอมองเห็นประกายแววไฟเล็กๆข้างใน มันไม่ใช่ความใส่ซื่อของน้องสามีที่เธอเคยรู้จัก มันคือบางสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น เธอหลับตาแน่น หวังว่าความมืดจะช่วยป้องกันไม่ให้สายตานั้นเข้ามาลึกกว่าเดิม แต่ทันทีที่เปลือกตาปิด สัมผัสอุ่นบางอย่างกลับขยับใกล้ขึ้นอีก เสียงลมหายใจของเขาดังก้องในความมืด หนาหนักและชัดเจนเกินไป หัวใจของเธอกระแทกอกแรงขึ้น เหมือนจะทะลุออกมาในวินาทีนั้น เธอสะดุ้งสุดแรง ดันร่างตัวเองออกไปด้านข้าง จนแทบจะล้มจากโซฟา เสียงโครมของแจกันแก้วที่ตกพื้นแตกกระจาย ดังลั่นกลางความเงียบ เธอหอบหายใจแรง ร่างกายสั่นสะท้าน ดวงตาเบิกกว้างจ้องเขาที่หยุดชะงักตรงหน้า เศษแก้วกระจัดกระจายเต็มพื้น สะท้อนแสงฟ้าแลบที่แล่นผ่านหน้าต่าง เหมือนเศษไฟที่พร้อมจะแทงผิวทุกเมื่อ เขายืนนิ่ง ไม่ก้าวเข้ามาอีกแต่สายตายังตรึงแน่น เหมือนบอกว่าแม้เวลานี้เธอจะรอด แต่เกมนี้ยังไม่จบ เธอรีบลุกขึ้น ก้าวถอยไปอย่างระแวดระวัง เสียงเศษแก้วบดใต้ฝ่าเท้าดังกึกกัก ในหัวเต็มไปด้วยเสียงตะโกนของสัญชาตญาณหนีออกไปให้ได้ แต่ร่างของเขากลับเคลื่อนอีกครั้ง ก้าวยาวๆปิดระยะห่างอย่างง่ายดาย มือหนายกขึ้นคว้าข้อมือของเธอแน่น แรงบีบทำให้เธอเจ็บจนขนลุก เธอสะบัดแต่ไม่หลุด เสียงหอบดังปะปนกับเสียงฝนที่สาดซัด ดวงตาของเขายิ่งใกล้ จนเธอมองเห็นเส้นเลือดเล็กๆบนตาขาว ความเข้มข้นที่เต็มไปด้วยแรงปรารถนาอันผิดเพี้ยน เธอเกือบร้องกรีดแต่เสียงติดอยู่ในลำคอ มืออีกข้างของเขายกขึ้น ปลายนิ้วแตะผมของเธอเบาๆ แต่สัมผัสนั้นทำให้ร่างกายเธอสั่นสะท้านยิ่งกว่าถูกไฟช็อต ความรู้สึกผิดความหวาดกลัวความไม่มั่นคงประดังเข้ามาพร้อมกัน เธอแทบล้มลงตรงนั้น แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงกุญแจหมุนประตูบ้าน ทั้งเธอและเขาชะงัก โลกที่หมุนวนหยุดลงในทันที ลมหายใจทุกอย่างแข็งค้าง เขาปล่อยข้อมือเธอช้าๆ สายตายังคงตรึงแต่เปลี่ยนจากแรงกล้าเป็นความตื่นตระหนกเล็กน้อย ประตูบ้านเปิดออก เสียงฝีเท้าเร่งรีบดังเข้ามา เธอหันขวับไป หัวใจหล่นวูบเมื่อเห็นร่างของสามียืนอยู่ตรงนั้น เสื้อผ้าเปียกชุ่มด้วยฝน มือกำถุงของใช้จากร้านสะดวกซื้อแน่น สายตาของสามีกวาดมองทั่วห้อง หยุดที่เศษแก้วแตกเกลื่อนพื้น แล้วเลื่อนไปยังข้อมือแดงช้ำของเธอ อากาศรอบตัวกลายเป็นสุญญากาศ ไม่มีเสียงฝน ไม่มีเสียงหัวใจ เหลือเพียงความเงียบอันเยือกเย็นที่หนักหน่วงยิ่งกว่าเดิม เขาเอ่ยเสียงต่ำ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เธอหายใจติดขัด เสียงคำถามนั้นแทงลึกจนร่างกายชาไปทั้งตัว น้องสามีหันไปสบตาพี่ชาย เพียงเสี้ยววินาทีสีหน้าที่เต็มไปด้วยความกดดันเมื่อครู่ เปลี่ยนเป็นสีหน้าที่สงบเยือกเย็น พี่สะใภ้ทำแจกันตกครับ คำตอบนั้นหลุดออกมาอย่างราบเรียบ แต่สายตาที่แอบเหลือบมามองเธอยังเต็มไปด้วยร่องรอยที่ไม่อาจปิดบังได้ เธอเม้มปากแน่น เลือดสูบฉีดทั่วร่าง ความกลัวผสมความอับอายพุ่งขึ้นจุกคอ สามีก้าวเข้ามาใกล้ หยุดตรงกลางระหว่างเธอกับเขา เงียบงันเต็มห้อง เสียงฝนด้านนอกเหมือนดับหายไป และในความเงียบนั้น เธอรู้สึกได้ว่ารอยสายตาที่ไม่ควรเกิดขึ้น ยังไม่สิ้นสุด แต่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น สามียืนนิ่งอยู่กลางห้อง สายตาของเขาสลับมองระหว่างเธอกับน้องชาย ความเงียบอึดอัดจนแทบได้ยินเสียงเลือดไหลเวียนในร่าง เธอก้มหน้าลง ไม่กล้าสบตาสามี แต่ก็ไม่อาจลืมสายตาของน้องสามีที่ยังคงคมกริบแม้เพิ่งเบือนหลบไป ฝ่ามือที่ถูกบีบจนแดงยังเจ็บแสบ ร่องรอยนั้นคือหลักฐานเงียบๆ ที่ไม่มีใครเอ่ยถึง สามีถอนหายใจเบาๆ เสียงนั้นคล้ายค้อนหนักตกกระแทกใจเธอ ไปเปลี่ยนเสื้อเธอตัวเปียกหมดแล้ว เขาหันไปพูดกับน้องชายน้ำเสียงนิ่งแต่แฝงความกดดัน น้องสามีแค่พยักหน้า ก้าวขึ้นบันไดอย่างช้าๆ ทุกฝีเท้าดังสะท้อนจนเธอสะดุ้งตาม เมื่อเงียบลง สามีก็หันกลับมามองเธอเต็มตา แววตาของเขาเต็มไปด้วยคำถาม แต่ปากไม่เอื้อนเอ่ยออกมา เธอขยับริมฝีปาก อยากจะเล่าความจริง อยากจะพูดว่าตัวเองถูกสายตาที่ไม่ควรเกิดขึ้นตรึงไว้ อยากจะกรีดร้องให้เขาเชื่อ แต่เสียงกลับหายไปในลำคอ ความกลัว ความลังเล และความไม่มั่นใจว่าหากพูดออกมาเรื่องจะจบอย่างไร ดวงตาของสามียังคงมองมา แววสงสัยชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เธอโอเคไหม เสียงเขาอ่อนลง เธอพยักหน้าทันที แม้จะรู้ดีว่าร่างกายยังสั่น สามีเดินเข้าไปในครัว หยิบไม้กวาดกับที่โกยออกมา ก้มลงเก็บเศษแก้วที่เกลื่อนพื้น เธอยืนนิ่งมองเขาเงียบๆ ความรู้สึกผิดไหลท่วมใจ ทั้งที่ความผิดนั้นไม่ควรเป็นของเธอเลย แต่ภาพสายตาเมื่อครู่ยังตามติดไม่ปล่อย ดวงตาคมคู่นั้นที่ไม่ควรเกิดขึ้น มันเหมือนรอยสลักลึกบนผิวจิตใจ เธอสั่นศีรษะไล่ความคิด หันกายขึ้นบันไดไปยังห้องนอน บันไดไม้ส่งเสียงแผ่วดังเอียดทุกย่างก้าว เสียงนั้นเหมือนจะประกาศว่าทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตามอง เธอหยุดชะงักเมื่อถึงชั้นบน ตรงทางเดินมืดสลัว แสงไฟจากห้องน้องสามีลอดออกมาเป็นเส้นเล็กๆ เธอก้าวผ่านอย่างรวดเร็ว แต่สายตาที่สะท้อนจากรอยแง้มประตูทำให้หัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ เงาดวงตานั้น ยังคงตามมา เหมือนเขายืนอยู่ข้างใน แอบมองเธออยู่ในความมืด เธอกลืนน้ำลายเหนียวข้น รีบปิดประตูห้องนอนของตัวเองเสียงดัง ร่างทรุดลงบนเตียงอย่างหมดแรง ลมหายใจหอบถี่ ผ้าห่มหนาไม่อาจทำให้ความเย็นที่แทรกเข้ากระดูกหายไปได้ ข้อมือแดงๆยังคงเตือนให้เธอรู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ฝันร้าย มันคือความจริง เธอหลับตาแน่น หวังว่าความเงียบของคืนฝนตกจะช่วยปลอบประโลม แต่เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง ก้องกังวานอยู่หน้าประตูห้อง หัวใจเธอกระตุก เลือดเย็นวาบไปทั่วร่าง ฝีเท้าหยุดลง ประตูไม่ถูกเปิด แต่เงาของฝ่าเท้าที่สะท้อนจากแสงโถงบันไดยืนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้น นานเกินไป นานจนเธอหายใจไม่ออก แล้วเสียงฝีเท้าก็ค่อยๆถอยออกไป ช้า เนิ่นนาน เหมือนเจตนาจะให้เธอรับรู้ว่ามีใครบางคนอยู่ใกล้แค่เอื้อม เธอกำผ้าห่มแน่น น้ำตาเอ่อเต็มดวงตา คำถามผุดขึ้นซ้ำๆในหัว ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมต้องเกิดขึ้นในครอบครัวนี้ เช้าวันถัดมา บรรยากาศยังอึมครึมจากฝนที่ตกต่อเนื่อง เธอเดินลงมาช้าๆ พบว่าสามีกำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ น้องสามีเองก็นั่งอยู่ใกล้ๆ สีหน้าสงบเสงี่ยมราวกับเมื่อคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอข่มความสั่นในใจ พยายามนั่งลงที่โต๊ะอาหาร กลิ่นกาแฟหอมอวน กลิ่นไข่ทอดและข้าวสวยร้อนๆลอยขึ้นมา แต่รสชาติกลับจืดชืดในปาก ระหว่างที่สามีเปิดบทสนทนาเรื่องงาน เธอแอบเหลือบมองไปยังน้องสามี เขาก็เหลือบตามองกลับมา สายตาสั้นๆเพียงไม่กี่วินาที แต่พอจะทำให้เธอรู้สึกเหมือนร่างถูกกระชากลงเหวอีกครั้ง รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นมุมปากเขา ก่อนจะก้มลงตักข้าวต่ออย่างไม่แยแส เธอเกือบทำช้อนร่วงจากมือ สามีไม่ทันสังเกต ยังคงพูดเรื่องงานต่ออย่างปกติ แต่เธอรู้ รู้ว่ารอยสายตาที่ไม่ควรเกิดขึ้น ยังตามติดไม่ห่าง คืนต่อมา ฝนยังตกไม่หยุด เสียงน้ำกระแทกหลังคาดังไม่ขาดสาย เธอลุกจากเตียงกลางดึก ตั้งใจลงไปหาน้ำดื่มในครัว บ้านเงียบงัน แต่ยิ่งเงียบเธอยิ่งระแวง เธอพยายามเดินเร็ว แต่ทันทีที่ผ่านห้องรับแขก สายตาของใครบางคนก็กำลังจ้องมาจากความมืด เธอหยุดนิ่ง ขนลุกไปทั้งแขน แสงฟ้าแลบสว่างวูบหนึ่ง เผยร่างของน้องสามีที่นั่งอยู่บนโซฟา ดวงตาคมยังคงตรึงแน่นไม่หลบเลี่ยง เธอกลั้นหายใจ พยายามจะก้าวต่อ แต่เสียงทุ้มต่ำก็ดังขึ้น พี่สะใภ้หนีสายตาผมไม่ได้หรอก เธอแข็งค้างอยู่กับที่ ลมหายใจหยุดชะงัก หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก ดวงตาคมคู่นั้นสะท้อนแสงฟ้าแลบอีกครั้ง วูบวาบเหมือนประกายไฟในความมืด พี่สะใภ้เสียงทุ้มต่ำดังซ้ำอีก หนักแน่นชัดเจน เหมือนมีแรงกดบังคับให้เธอต้องฟัง เธอรีบหันหน้าหนี พยายามก้าวเร็วๆไปทางครัว แต่เสียงฝีเท้าตามมาติดๆ ดังตึกตึกตึกบนพื้นไม้ เธอเร่งจังหวะหายใจ พยายามเอื้อมมือไปหยิบแก้วน้ำ แต่ก่อนจะถึง มือใหญ่ก็ยกขึ้นกั้นตรงหน้า เธอสะดุ้งสุดแรง เสียงแก้วหล่นแตกกระจายบนพื้น เศษแก้วกระเด็นกระทบปลายเท้า คมบาดผิวจนรู้สึกเจ็บแปลบ เลือดอุ่นๆซึมออกมา เธอกัดฟันแน่น ไม่ร้องออกมาแม้แต่น้อย สายตาของเขายิ่งกดดัน เหมือนสัตว์นักล่าเฝ้ามองเหยื่อที่ดิ้นรน ทำไมต้องกลัวผมด้วย เสียงเขาเบาแต่ชัดเจนทุกถ้อยคำ เธอสั่นศีรษะ ริมฝีปากสั่นไม่หยุด แต่ยังไม่เปล่งคำใดออกมา เขาก้าวเข้ามาใกล้อีก เงาสูงใหญ่ทาบทับจนเธอแทบหายใจไม่ออก ผมแค่มอง เขาพูดพลางโน้มตัว ดวงตายังไม่หลบเลี่ยง เธอถอยหลังไปชนกับตู้เย็น หลังปวดร้าวจากแรงกระแทก หนีไม่ได้อีกต่อไป กลิ่นฝนชื้นติดเสื้อของเขายิ่งชัด อบอวลในอากาศจนเหมือนกลืนเข้าไปในปอด เธอสูดลมหายใจแรง เสียงสั่นพร่าหลุดออกมา หยุดเถอะ เขาหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเย็นชาและน่าขนลุก พี่สะใภ้พูดแบบนี้ ยิ่งทำให้ผมอยากมองมากขึ้น ดวงตาของเขาไล่มองตั้งแต่ศีรษะลงไป ช้า ชัด ทุกเสี้ยววินาทีคือการทรมาน เธอพยายามยกมือปิดบังตัวเอง แต่ยิ่งทำแบบนั้น สายตาของเขาก็ยิ่งเจาะลึกเข้าไป หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เสียงหายใจถี่รัว โลกทั้งใบเหมือนหมุนวน แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากบันได ยังไม่นอนกันอีกหรือ สามีของเธอ เสียงเรียบๆแต่ทำให้ร่างเธอสถาน น้องสามีชะงักทันที สีหน้าที่เธอเห็นเมื่อครู่หายวับ เหลือเพียงสีหน้าเรียบเฉย เขาหันไปตอบเสียงนิ่ง ผมแค่ลงมาหาน้ำครับ เธอยืนนิ่งตัวสั่น ไม่กล้าแม้แต่จะหันไปสบตาสามี สามีเดินเข้ามา มองเศษแก้วแตกเกลื่อนพื้น แล้วเลื่อนสายตามาหาเธอ เกิดอะไรขึ้น เธออ้าปาก แต่เสียงติดอยู่ในลำคอ พูดไม่ออก น้องสามีตอบแทนทันที พี่สะใภ้ทำแก้วตกครับ น้ำเสียงเขาสงบ ราวกับไม่เคยมีเหตุการณ์น่ากลัวเมื่อครู่ สามีพยักหน้า ถอนหายใจ แล้วหันไปเก็บเศษแก้วด้วยตัวเอง น้องสามีเหลือบมามองเธออีกครั้ง รอยยิ้มบางเฉียบปรากฏบนใบหน้า สายตาที่บอกชัดว่า ผมพูดแทนให้แล้ว อย่าลืม เธอรู้สึกเหมือนถูกตรึงกับพื้น หายใจไม่ออก อยากกรีดร้องแต่ไร้เสียง คืนนั้นเธอกลับขึ้นห้อง ปิดประตูล็อกกุญแจแน่น ร่างสั่นสะท้านทั้งคืน ฝันร้ายตามหลอกหลอน ภาพสายตานั้นฉายซ้ำในหัว ทุกครั้งที่หลับตา จนกระทั่งเช้า แสงแดดส่องลอดม่านเข้ามา แต่แทนที่จะอบอุ่น กลับทำให้เธอรู้สึกเปลือยเปล่า เหมือนยังถูกจับตามอง หลายวันผ่านไป บรรยากาศในบ้านอึดอัดมากขึ้น สามีเริ่มสังเกตได้ ว่าเธอไม่เป็นตัวเอง สีหน้าอิดโรยดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดระแวง เธอมีอะไรจะบอกฉันหรือเปล่า เขาถามในเช้าวันหนึ่ง เธอกำลังจะพูด กำลังจะเปิดปากเล่าออกมาทั้งหมด แต่ทันใดนั้น น้องสามีก็เดินเข้ามาในห้องครัวพอดี ดวงตาคมเหลือบมามองเธอ แค่เสี้ยววินาที เธอก็พูดไม่ออก ความกลัวเข้ามากัดกินอีกครั้ง เธอส่ายศีรษะ ไม่มีอะไรแค่เหนื่อย สามีมองเธอด้วยแววตาไม่เชื่อ แต่ไม่ถามต่อ น้องสามียิ้มบางๆ เดินมานั่งลง หยิบขนมปังเข้าปากราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทุกการเคลื่อนไหวของเขา ทุกการเหลือบตา คือการตอกย้ำว่า เขารู้ว่าเธอไม่กล้าพูด คืนต่อมา ฝนยังคงตกไม่หยุด เสียงฟ้าแลบดังสนั่นกลางท้องฟ้า เธอนอนพลิกตัวไปมา พยายามข่มตาหลับ แต่ภาพเมื่อคืนยังตามติด ทันใดนั้น เสียงเคาะเบาๆดังที่ประตูห้อง เธอสะดุ้งลุกขึ้น ร่างแข็งค้าง เสียงเคาะซ้ำอีก ก๊อกก๊อกช้า หนักแน่น เหมือนการเคาะเพื่อบอกว่า ผมอยู่ตรงนี้ เธอรีบยกมือปิดปาก กลัวเผลอร้องออกมา เสียงเคาะหยุดลง แต่เงาตะคุ่มใต้ประตูยังอยู่ เธอกอดหมอนแน่น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว หัวใจเธอร้องตะโกน อยากให้สามีรู้ความจริงทั้งหมด อยากให้มีใครมาช่วย แต่เสียงหนึ่งในหัวก็ตอกย้ำ ถ้าเธอพูดออกไป ใครจะเชื่อ ความเงียบเยือกเย็นกัดกินทั้งร่าง จนเธอหมดแรง หลับไปทั้งน้ำตา เช้าวันใหม่ เธอตื่นขึ้นมาพร้อมขอบตาช้ำ แสงแดดเจิดจ้าไม่ได้ทำให้หัวใจเบาลงเลย และเมื่อเธอเดินลงบันได ก็พบว่าน้องสามียืนอยู่ข้างล่าง ยิ้มบางๆ สายตาคมยังคงตรึงแน่นไม่เปลี่ยน เหมือนคำพูดเมื่อคืน พี่สะใภ้หนีสายตาผมไม่ได้หรอก ยังคงสะท้อนก้องอยู่ทุกมุมบ้าน เช้าวันนั้นเธอแทบไม่กล้าลงบันได แต่แรงบังคับจากชีวิตประจำวันทำให้เธอเลี่ยงไม่ได้ เมื่อก้าวลงมา สิ่งแรกที่เธอเห็นคือสายตาคมคู่นั้น ยืนรออยู่ข้างล่าง พร้อมรอยยิ้มบางที่ทำให้เธอเย็นวาบไปทั้งตัว รอยยิ้มนั้นไม่ใช่ความอบอุ่น ไม่ใช่ความจริงใจ แต่มันคือรอยยิ้มที่ซ่อนความลับ ซ่อนแรงปรารถนาที่บิดเบี้ยว เธอหลบตาทันที พยายามเดินผ่านอย่างรวดเร็ว แต่ก่อนจะก้าวพ้น เสียงทุ้มต่ำก็ดังขึ้นข้างหู เมื่อคืนพี่ได้ยินเสียงเคาะใช่ไหม ร่างเธอแข็งค้าง ขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เขารู้ว่าเธอรู้ เขาไม่คิดจะปิดบังอีกแล้ว เธอเม้มปากแน่น พยายามเดินต่อ แต่แขนกลับถูกคว้าไว้แน่น แรงบีบไม่ถึงกับทำให้เจ็บ แต่พอให้ร่างกายสั่นสะท้าน เขาก้มลงกระซิบเบาๆ อย่าคิดเล่าให้ใครฟัง เพราะไม่มีใครเชื่อ เธอหายใจไม่ออก เสียงหัวใจดังก้องในหู แล้วเสียงฝีเท้าสามีก็ดังขึ้นมาจากครัว น้องสามีปล่อยมือทันที หันไปหยิบแก้วน้ำอย่างไม่สะทกสะท้าน สามีเดินออกมาพร้อมกาแฟในมือ ยิ้มอ่อนโยนให้เธอ เมื่อคืนหลับสนิทไหม เธอฝืนยิ้ม ทั้งที่หัวใจแทบแตกเป็นเสี่ยง หลายวันต่อมา เหตุการณ์ยิ่งเลวร้ายขึ้น ทุกครั้งที่สามีหันหลัง ทุกครั้งที่เธออยู่เพียงลำพังกับเขา สายตานั้นจะกลับมาเสมอ บางครั้งเป็นเพียงเสี้ยววินาที แต่เพียงพอที่จะทำให้เธอทั้งร่างสั่นสะท้าน เธอเริ่มกินข้าวไม่ลง เริ่มนอนไม่หลับ เริ่มผอมซูบจนสามีเริ่มสังเกตได้ เธอดูไม่สบายเลยไปหาหมอดีไหม สามีถามอย่างห่วงใย เธออยากตอบว่าใช่ อยากขอออกไปจากบ้านหลังนี้ แต่สายตาของน้องสามีที่นั่งอยู่ใกล้ๆทำให้เธอพูดไม่ออก เพียงรอยเหลือบตาสั้นๆ มันก็เหมือนมีเชือกผูกคอ ตรึงคำพูดไม่ให้หลุดออกมา เธอทำได้เพียงส่ายศีรษะ ไม่เป็นไรแค่พักผ่อนน้อย สามีจ้องมองด้วยความไม่เชื่อ แต่ไม่ได้ถามต่อ น้องสามียิ้มเล็กน้อย กัดขนมปังชิ้นสุดท้ายอย่างสบายใจ คืนนั้นฝนยังตก เสียงดังไม่ต่างจากทุกคืนที่ผ่านมา เธอนอนกอดหมอนแน่น แต่เสียงก๊อกก๊อกก็ดังขึ้นอีกครั้งที่ประตู ร่างเธอสะดุ้ง หัวใจแทบหยุดเต้น เสียงเขาไม่แรง แต่ชัดเจน และต่อเนื่อง ก๊อกก๊อกก๊อก เธอกัดฟัน ไม่ตอบไม่ขยับ หวังว่าเสียงนั้นจะหายไปเอง แต่คราวนี้ เสียงกระซิบแผ่วก็ดังตามมา พี่สะใภ้ผมบอกแล้วว่าหนีสายตาผมไม่ได้ เธอตัวสั่นเทิ้ม น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เงาตะคุ่มใต้ประตูยังคงอยู่ นานเกินไป นานจนเธอแทบขาดใจ แล้วเสียงฝีเท้าก็ค่อยๆถอยห่างออกไป เธอคลายลมหายใจที่กลั้นไว้ ทั้งร่างอ่อนแรงเหมือนจะสลาย วันรุ่งขึ้น สามีออกไปทำงานแต่เช้า บ้านเหลือเพียงเธอกับเขา ความเงียบเข้าครอบงำทุกห้อง เสียงนาฬิกาดัง ติ๊กต๊อก ชัดเจนเกินไป เธอพยายามกวาดบ้าน พยายามซักผ้า พยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ใจฟุ้งซ่าน แต่แล้วเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เธอสะดุ้งหันกลับ เห็นน้องสามียืนอยู่ ดวงตาคมจ้องตรงไม่หลบเลี่ยง เขาไม่พูด ไม่ขยับ แค่จ้อง เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่วินาที แต่สำหรับเธอมันยาวนานราวกับชั่วโมง แล้วเขาก็เอ่ยขึ้น พี่กลัวผมขนาดนั้นเลยหรือ เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าว หัวใจเต้นรัว เขายิ้มจางๆ ยิ่งพี่กลัวผมยิ่งอยากมอง เธอสั่นหัว อย่าทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง เขาก้าวเข้ามาอีก เงาทาบทับตัวเธอจนมิด ถูกหรือไม่ถูกมันไม่สำคัญหรอก เขากระซิบเบาๆ สิ่งที่สำคัญคือผมอยาก เธอเผลอร้องออกมา เสียงสั่นพร่า หยุด ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้น ทั้งคู่ชะงัก เธอรีบวิ่งไปหยิบโทรศัพท์ มือสั่นจนแทบทำเครื่องหล่น เป็นสามีที่โทรมา เสียงเขาดังลอดเข้ามา เย็นนี้จะกลับช้าทำกับข้าวรอไม่ต้องนัก เธอตอบสั้นๆ ค่ะ แล้วรีบวางสาย เมื่อหันกลับมา น้องสามียังยืนอยู่ตรงนั้น สายตาคมยังตรึงไม่เปลี่ยน แต่คราวนี้ รอยยิ้มที่มุมปากกว้างกว่าเดิม รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยชัยชนะ ตลอดทั้งวัน เธอแทบไม่กล้าออกจากห้อง อยู่แต่บนเตียงกอดหมอนแน่น เหมือนเด็กที่หวาดกลัวปีศาจ แต่ปีศาจของเธอ ไม่ได้อยู่ในเงามืด แต่อยู่ภายในบ้านเดียวกัน ค่ำคืนนั้นฝนตกหนัก ฟ้าร้องสนั่น บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน เธอปิดไฟนอนกอดหมอน พยายามทำเป็นไม่ได้ยินเสียงเคาะ แต่แล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้น ไม่ใช่เคาะประตู แต่เป็นเสียงบิดลูกบิด กึกกึก เธอสะดุ้งลุกพรวด หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ประตูถูกบิดแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเสียงดังสะท้อนทั้งห้อง เธอวิ่งไปกดกลอนแน่น ตัวสั่นเทิ้ม เสียงหายไปเพียงครู่ ก่อนเสียงหัวเราะเบาๆดังจากอีกฝั่ง หัวเราะแผ่วๆ เย็นชา ก้องอยู่ในหัวเธอไม่หยุด เธอทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลพราก หัวใจแตกสลาย เมื่อเช้าเข้ามา รอยแดงบนลูกบิดยังคงอยู่ เป็นร่องรอยจากแรงมือที่พยายามบุกเข้ามา เธอจ้องมันนิ่ง รู้ทันทีว่า คืนนี้ หรือคืนต่อไป เหตุการณ์จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าบางสิ่งบางอย่าง จะพังทลายลง แสงไฟในห้องรับแขกส่องวูบวาบราวกับจะดับลงทุกเมื่อ เธอยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้ร่างกายสั่นไหว จากความกลัวและความลังเล สายตาของเขายังคงจับจ้องมาอย่างไม่ละไปไหน ดวงตาที่เต็มไปด้วยแรงกดดันและความรู้สึกที่ไม่ควรเกิดขึ้น ในหัวเธอเต็มไปด้วยเสียงตะโกนของหัวใจ เสียงที่บอกให้เธอหยุดทุกอย่างก่อนจะสายเกินไป พอเธอเปล่งเสียงออกมาเสียงสั่นแต่หนักแน่น เขาชะงักเล็กน้อย ราวกับถูกดึงออกจากภวังค์ที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ เธอหายใจแรงพยายามรวบรวมความกล้า ก่อนจะก้าวถอยหลังอย่างชัดเจน เราไม่ควรและจะไม่มีวันเป็นไปได้ คำพูดนั้นคมชัดเหมือนมีดกรีดลงกลางความเงียบของห้อง น้องสามีเม้มริมฝีปากแน่น แววตาที่เคยเร่าร้อนค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความเจ็บปวดและสับสน เขาหลับตาลงชั่วครู่ก่อนจะหันหน้าหนีไปอีกทาง เสียงฝนภายนอกยังคงตกกระทบหลังคา แต่ในห้องกลับเหมือนมีเพียงเสียงหายใจของทั้งสอง เธอก้าวผ่านเขาไป หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาแต่ก้าวเท้าของเธอมั่นคง ประตูห้องนั่งเล่นถูกเปิดออก ลมเย็นจากภายนอกพัดเข้ามากลบกลิ่นอับชื้นที่ค้างคา อย่าทำให้มันผิดพลาดมากกว่านี้เลย เธอหันหลังกลับมาพูดเพียงสั้นๆ เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ดวงตาแดงก่ำแต่ไร้คำตอบ ประตูถูกปิดลงอย่างช้าๆ เสียงปิดประตูสะท้อนก้องในความเงียบ เหมือนเครื่องหมายว่าสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นได้ถูกตัดขาดลงแล้ว เธอเดินออกไปในสายฝน ฝนโปรยใส่ผิวจนหนาวเย็นแต่ภายในกลับโล่งขึ้น ทุกย่างก้าวคือการปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการของสายตาที่ไม่ควรเกิดขึ้น และนับจากคืนนี้ ความลับที่กดดันหัวใจเธอมาเนิ่นนาน จะถูกกลบหายไปพร้อมเสียงฝนที่ค่อยๆเบาบางลง